พบชาติหน้าเราจากกันไปแต่สายแน่
ราชินีที่สนิทกับราชินีสุทิดามากที่สุด ช็อตจับมือกันเดินคืออบอุ่น ทรงสนิทกันมาก
ห่างแค่ไหนไกลกันสักเท่าไหร
จนหลายคนบอกเหมือนสมัยพระพันปี ก็ทรงมีสมเด็จพระราชินีแห่งญี่ปุ่นเป็นพระสหาย ด้านในหลวงกับกษัตริย์จิกมีก็น่ารักไม่แพ้กัน เหมือนพี่ชายกับน้องชายไม่เกินจริง ในบรรยากาศที่โศกเศร้าอาลัยมิตรภาพอันสวยงามได้เกิดขึ้นด้วยความจริงใจ หวังว่าในหลวงและพระราชินีจะทรงมีกำลังพระทัยมากขึ้น ที่กษัตริย์และพระราชินีภูฏานเสด็จมาเยือนเป็นประเทศแรกๆ
ขอภาวนาให้ดาวบนฟ้าจงได้รับฟัง
โมเมนต์ตอนร่วมพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมทั้งสองพระองค์ก็สงบนิ่ง น้อมรำลึกถึงสมเด็จแม่ของแผ่นดินไทยด้วยใจเปี่ยมรัก ย้อนกลับไปในงานพระราชพิธีครองราชย์ครบ หกสิบ ปี สายพระเนตรในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่มีต่อเจ้าชายจิกมีในวันนั้นก็อบอุ่นและมีพระเมตตา ดั่งพ่อมองลูกชาย นี่แหละสายใยความรักที่แน่นแฟ้นของทั้งสองราชวงศ์ที่งดงามในหัวใจของประชาชนที่ได้เห็นนอกจากความอาลัยรักจากราชวงศ์ที่ส่งถึงพระพันปีหลวงแล้วนั้น ในพิธีเราก็จะได้เห็นพระภาติยะและพระภาคินัยในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมาร่วมถวายความอาลัยด้วยเช่นกัน อย่างคุณน้ำพึ่งหม่อมหลวงณัฐภากิติยากร ก็มีศักดิ์เป็นบุตรสาวของพระเชษฐาของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และยังเป็นพระคณิษฐาในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนรีนาถเรียกได้ว่ามีสายลำดับที่ค่อนข้างใกล้ชิด ซึ่งปีนี้คุณน้ำพึ่งเองก็เผชิญความโศกเศร้ามาไม่น้อย พอเพิ่งเสียท่านแม่ไปกำลังจะครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน ก็ต้องมาเสียสมเด็จอาไปอีก เท่านั้นไม่พอพี่สาวอย่างพระองค์สมและหลานสาวอย่างพระองค์ภาก็ยังประชวรอยู่ แต่คุณน้ำพึ่งก็ยังมีกำลังใจดีๆจากลูกชายฝาแฝดคุณปกและคุณป้อง ที่เคียงข้างคุณแม่ไม่ห่าง ขณะที่ชาวเน็ตก็บอกว่าตอนนี้พระองค์ภาจะรู้ไหมว่าสมเด็จย่าไม่อยู่แล้วนะ ก็เป็นประโยคที่ฟังแล้วถึงกับจุกอก ขอให้พระองค์ภาหายจากพระอาการประชวรในเร็ววัน ซึ่งสมเด็จพระพันปีหลวงนั้น มีพระเชษฐภาดาและพระเชษฐภคินีร่วมอุทธรณ์ทั้งหมด สี่ องค์ คือหม่อมราชวงศ์กัลยาณกิจ กิติยากร หม่อมราชวงศ์อดุลกิจ กิติยากร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และท่านผู้หญิงบุษบาสถานพงศ์เป็นน้องสาวแท้ๆที่เหลืออยู่เพียงคนเดียว ปัจจุบันท่านมีอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี หลายคนหวังว่าคงได้เห็นภาพท่านมาร่วมพิธีด้วย ต้องบอกเลยว่าถึงจะผ่านมาหลายวันแล้ว แต่ปวงชนชาวไทยก็ยังใจหายเศร้าในใจลึกๆ แต่พอได้เห็นราชวงศ์และเครือญาติร่วมส่งกำลังใจให้กันและกัน ก็ทำให้กลับมายิ้มได้อีกครั้งนั่นเองค่ะ